คณะกรรมการนะคะดำเนินงานนะคะองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
ดร.ชวลิต ยุทธนา ด้วยความยินดียิ่งค่ะ คณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา คณะผู้บริหาร ครู แขกผู้มีเกียรติ และสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษาทุกคน ดิฉัน นางสาววรพิชา จอมปา นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ระดับสถานศึกษา ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติสละเวลา มางานประชุมวิชาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ระดับสถานศึกษา ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2568 ในวันนี้
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาได้จัดตั้งองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษาขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะเป็นไปตามกรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ มีประสบการณ์ทั้งในด้านวิชาการวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้ทักษะ มีภาวะผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าเปลี่ยนกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องดีงาม มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยดำเนินกิจกรรมเพื่อนักเรียนนักศึกษา ดำเนินการโดยนักเรียนนักศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนนักศึกษาถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคเทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และโดยเฉพาะ AI และเทคโนโลยีสารสนเทศได้เข้ามามีบทบาทในการเรียนรู้ สามารถช่วยให้ผู้เรียนได้รับรู้ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึง กระบวนการการศึกษานั้นจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ คณะกรรมการบริหารนะครับ ที่สนับสนุนส่งเสริม อุทิศแรงกายแรงใจในการร่วมมือนะครับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นประสบการณ์เองนะครับ ก็ต้องเหน็ดเหนื่อย จากภารกิจในเรื่องของการเรียนการฝึกงานแล้วท่านจะต้องแบ่งเวลานะครับในการที่จะมาเป็นผู้นำในการที่ต้องเสียสละ เรื่องต่างๆส่วนรวมมาทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับก็ต้องขอขอบใจพวกเราทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยเพื่อให้องค์การของเรานั้นพัฒนาไปได้อย่างมีศักยภาพมีคุณภาพมีลักษณะที่พึงประสงค์นะครับก็ขอขอบคุณให้ทุกท่าน ได้ จัดงานครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จนะครับไปด้วยดีนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ระดับสถานศึกษาครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
มีหน้าที่ช่วยเหลือนายกองค์การ ขอขอบคุณว่าที่ร้อยตรีองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยบริหารศาสตร์และการศึกษานอกโรงเรียนและการ
The sound, the central.
และนี่คือแพนด้าครับ ปางอู่คือบ้านรักไทยที่ไหลหลุดเข้าไปในหนังใช่ไหมคะ
让我们在学习中掌握
Some people to me do something.
ไม่มีใครช่วย
ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพใน
แบบสำเร็จรูปเพื่องานบัญชี
ทักษะองค์ประกอบสูงระดับ